สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Not Auto Lift Tech ครับผม คลิปนี้ครับเราอยู่กับรุ่นที่ขายดีมากๆครับของ Honda ก็คือ Honda HR-V ครับผม วันนี้ครับเข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าแบบตรงรุ่นนะครับ มาชมกันครับว่าทำงานยังไงตามมาครับ โอเคครับ เรามาดูการทำงานของฝาท้ายไฟฟ้าแบบตรงรุ่นของ HR-V 2022 นะครับ สวิตช์เดิมเลยใช้ได้ปกติเลยนะครับหนึ่งครั้งครับ คันนี้จะมีการ kick sensor ด้วยติดตั้งเพิ่มไปนะครับ แล้วก็มีกดสวิตช์ที่ฝาท้ายกดภายในรถ หรือว่ากดเปิดผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับคันนี้พิเศษครับมี kick sensor มาให้ด้วยเดี๋ยวเตะให้ดูนะครับ นี่เตะเปิดเตะปิดได้เลยนะครับผมพร้อมกับกดเปิดผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับ ก็คือกดสวิตช์ปลดล็อกครับที่รีโมทนะครับ3ครั้งนะครับดู หนึ่ง ไม่เปิด เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้มีระบบ Jam Protection ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าการหนีบยังไงนะครับ เปิดนุ่มๆครับ เปิดนุ่มๆเลย จะดูครับมีระบบ Jam Protection นะครับ เข้าไปครับ ฝาท้ายก็จะเด้งกลับทันทีนะครับ เพื่อเป็นการ safety โอเค แล้วก็มีสวิตช์ภายในรถนะครับ มาดู ชึบ เข้าสล็อตเลยตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องเจาะอะไรเลยนะครับ ก็แค่ถอดสวิตช์เดิมที่ว่างอยู่ แล้วก็กดตรงนี้ได้ กดค้างครับ ฝาท้ายก็จะเปิดออกมา มาเดี๋ยวเตะปิดโชว์อีกครั้งหนึ่งครับผมมา ชึบ นี่เสร็จง่ายๆเตะแม่นมากเวอร์ชันใหม่นะครับผมโอเคครับโอเคครับสำหรับเพื่อนๆหรือลูกค้าท่านใดครับที่สนใจฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น Honda HR-V นะครับ Honda เรามีทุกรุ่นเลย CRV HR-V Accord City FK Civic FK City Hatchback เราติดได้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ Honda รุ่นอื่นๆเราก็ติดตั้งได้นะครับ สามารถสอบถามได้ที่ Inbox นะครับ Auto Lift Tech หรือ Line Official Fanpage ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆและคลิปใหม่ๆ gadget ใหม่ๆ ครับผมก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ